สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก สำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรกะสิเบิ่งน้องมนต์กินไปเด้อพี่น้อง เบิ่งสาวมนต์กินบักม่วงไปนำบ่าวเพชรกะสิเว้าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะบ่าวเพชรเบิ่นเราเก็บเสื้อผ้าเพิ่นจะไว้ซักพี่น้อง เอาเข้าเรื่องกันเลย พี่น้องก็เบิ่งน้องมนต์กินบักม่วงไปนำ จังได๋ยังมาถามว่าสิ เอฟ ซี ตัวยงพี่น้องมาฟังนำกัน ผู้เจ้าคิดว่าเป็นคนดีบ่พี่น้อง จังได๋จะมาถามว่าจั่งซี้แหม พิมพ์อันพิมพ์เข้ามาบาง อ่าตอนนี้บ่ายสองเนาะเพิ่นพิมพ์มาช่วงบ่ายโมงนี่ล่ะ เมนูฆ่าเมียตายว่าซั่น หันบ่ค่อยกินข้าวมื้อเช้านี่ เมนูฆ่าเมียตายหมดป่าว่าซั่นคือว่าจั่งซั้น เฮ็ดจั่งว่าจั่งซั้น ตายแบบไม่มีใครเห็นว่าซั่นเอา เราเฮ็ดอันรูปการ์ตูนหัวล้อแหมพี่น้อง มันหมายความว่าจั่งใดพี่น้องจั่งมาถามว่าแบบนั้น อืม จั่งใดจั่งมาว่า เมนูฆ่าเมียตาย ข้อยก็อยากตอบว่าโอ้นมบ่ลูก ให้แม่ทำให้ไปลูกไป ให้แม่ทำให้เด้อ อืม อืมพอดีอั่น ตอนช่วงนางมนต์เล่าอั่น กินบักม่วงน่ะมันแบบมีเสียงเพลงนำพี่น้องเอ้ย แล้วข้อยลงไปแล้วมันบอกว่าติดลิขสิทธิ์ ข้อยก็เลยต้องเอาเสียงออกแล้วมามาพากย์เว้ากับพี่น้อง ก็เสียดายน้องมนต์เราอุตส่าห์กินบักม่วงโชว์พี่น้องนะ แล้ววันนี้ข้อยลงเฮ็ดแบบส่วนตัวไว้ก่อนนะนะมันติดลิขสิทธิ์ บัดนี้จำเป็นต้องอั่น เผยสาธารณะบ่ได้เด้เขาเลยเอาเสียงออกอันเสียงดั้งเดิมมันเสียงต้นฉบับเขาเลยเอาออกเขาเลยมาพากย์เสียงตอบคอมเมนต์พี่น้องอะนะ จังจังว่าเมนูฆ่าเมียตายหมดป่านี่ให้น้ำมนต์ตอบเราก็บ่เข้าใจความถามอันนี้หมายความว่าไงแม่
ฆ่าแม่มันน่ะหมกป่า
เออจะจะมาถามมาซั่นโอ้ย ข้อยก็สิบอกว่า เราเป็นบ้าแล้วมีปมด้อยพี่น้องเอาสร้างเขาต่อคนที่พิมพ์มาถือว่าเรามีปมด้อย เราขาดความอบอุ่นจากครอบครัว พ่อแม่บ่ สั่งบ่สอนหรือว่าสั่งสอนอยู่บ่จำเนาะ จะมาหาสาปแช่งคนอื่นแบบนี้ คันอยากเล่นนำกันก็พิมพ์มาดีๆก็ได้ดอก บ่เป็น มาหาพิมพ์ถึงเรื่องเป็นเรื่องตายกันดอกพี่น้อง บ่ฮักกันแพงกันก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้ดอก เข้าใจอยู่ดอกว่าแสดงความคิดเห็นได้ เข้าใจอยู่ดอกว่า อยากเว้าหยังก็เว้าได้ในสิ่งที่ความคิดเห็นของเจ้าของสิทธิเสรีภาพ มันก็แม่นอยู่ล่ะสิทธิเสรีภาพของไผของมันพี่น้อง แต่ว่าเรื่องมารยาท เลี้ยงมนุษย์ร่วมโลก ถ้าเจ้าเป็นคนจิตใจเมตตา มีความดีในตัวเจ้าคือสิบ่พิมพ์ให้คนอื่นแบบนั้นหรอกเนาะ อืม เอาเป็นว่าข้อยคิดว่าสำหรับเจ้าเป็นคนบ่ดี เอาเป็นว่าข้อยว่าเจ้าเป็นคนบ่ดีก็แล้วกันเนาะ อืม เอาคอมเมนต์อันนั้นอันอันนั้นข้อยตอบไปแล้วเด้อพี่น้องเมื่อกี้อันนี้คอมเมนต์อันนี้บัดเพิ่นว่าให้ข้อยว่าปากเจ้านี่จะแม่นใหญ่จะแม่นตอแหลคักเนาะคักกว่าผู้หญิงว่านั่นว่าให้ข้อยข้อยก็อยากบอกเจ้าอยู่ว่าข้อยเว้าความจริงข้อยบ่ได้เว้าตอแหลอิหยังคือว่าเจ้ามองข้อยในแง่ลบอะนะเจ้ามองข้อยในแง่บ่ดีเจ้าเลยมองว่าข้อยเว้าตอแหลว่าข้อยปากผู้หญิงทั้งๆที่ข้อยก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นก่อนสิ่งที่เขาเว้าน่ะมันมันมีคำถามข้อยก็เว้าตอบคำถามไปตามสไตล์ของข้อยข้อยสิไปตอแหลใส่ผู้ใดเขาเว้าความจริงความจริงเป็นสิ่งบ่ตายเจ้าน่ะมองอคติกับข้อยเจ้ามองในแง่ลบกับข้อยเจ้าเลยคิดว่าข้อยเว้าตอแหลแต่เจ้าเปิดใจให้กว้างลองคิดเบิ่งว่าคนอื่นมาเว้าให้ข้อยแล้วข้อยตอบคืนข้อยปกป้องครอบครัวข้อยข้อยปกป้องลูกเมียข้อยข้อยปกป้องข้อยมันเป็นสิ่งดีสำหรับตัวข้อยแต่ว่าเจ้าบ่มักข้อยเจ้าอคติกับข้อยเจ้าก็เลยมองข้อยแบบนั้นเนาะอ่าเป็นว่าก็แล้วแต่เจ้าเนาะข้อยก็บ่จักแนวสิเว้าอืมก็แล้วแต่เจ้าสิคิดไปเนาะพี่น้องเอาพี่น้องบัดนี้ข้อยมาคอมเมนต์นี่บัดทีนี้เจ้าเอาสมองส่วนใดคิดเนาะข้อยอยากรู้เด้ว่าเจ้าเป็นคนแบบใดเจ้าคิดจั่งใดกับครอบครัวข้อยเจ้าจั่งพิมพ์มาแบบนี้มึงม่วนอาจสิอ่านคอมเมนต์นี้ให้ฟังนำมนเด้อจั่งใดจะมาว่าจั่งซี้ว่าจั่งซี้เด้ก็รู้อยู่นะเพิ่นว่านะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ด่าดอกแต่เพิ่นเว้าใส่เขาเอิ้นว่าหวังดีประสงค์ร้ายนี่ล่ะพี่น้องคำว่าหวังดีประสงค์ร้ายมันสิเว้าม่วนม่วนแต่เว้าเจ็บใจนะเว้าใส่เรานะ
เขาเอิ้นคนแบบนี้บ่หวังดีตั้งแต่แรก
แม่นบ่คือเว้าม่วนแต่นะบ่ได้ด่าเดะแต่เว้าใส่
เอ้า เขาเป็นคนปากหวานคนเปรี้ยว
โอ้นี่บ่แม่นคนปากหวานคนเปรี้ยวเป็นแบบนี้
ใช่
เบิ่งพี่น้องข้อยอ่านให้ฟังเด้อ <laughs> ก็รู้อยู่นะเพิ่นว่านะเพิ่น
นั่นแหละเขาเรียกคนปากหวานคนเปรี้ยว
เออเพิ่นเว้าม่วนเพิ่นบ่ได้ด่าแต่เพิ่นเว้าให้เราเจ็บใจอะนะความเคินก็รู้อยู่แล้วว่าหลานเป็นคนนิสัยไม่ดีอันนี้หลอกด่าบ่คิงพร้อมเด้อนี่
คิงมันเป็นอย่างคิงก็นิสัยดีอยู่
แม่น อันนี้คือหลอกด่าฮอดดินดีพร้อมมันดอก
คิงก็นิสัยโอเคอยู่
เออ ก็รู้อยู่ว่าหลานนิสัยไม่ดีโอ้เพิ่นว่าให้เราเพิ่นว่าให้เราเพิ่นว่าเรานี่ก็รู้ว่าหลานนิสัยบ่ดียังรับเขามาอีกรับมาทีไรก็มีแต่ประเด็นตลอดเพิ่นว่า
อืม อ้าวก็คนอยากมีประเด็นเนาะ
อืมแต่เห็นยังเอาเขามาอยู่ทั้งๆที่รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นยังเอามาอยู่เพิ่นว่า
อ้าวบอกมาอยู่ก็ใช่ไปอยู่ไส
อืมเหมือนเดิมเพิ่นว่านะสรุปก็คือตั้งใจใช่ไหมอยากให้มีประเด็นกับช่องตัวเองใช่ไหมจะได้มีคนมาสนใจว่างั้น
หลาน ปกติก็คนก็สนใจคู่มืออยู่แล้วบ่จำเป็นต้องเอาบักคิงมาเป็นประเด็น
เออ
บางคลิปเอาเข้าช่องมันเขาบ่มีคนเบิ่ง
อืม
บางคนเขายังคอมเมนต์เขายังมาบอกโอ้ยน้องมุนเอ้ยพี่ว่าน้องคิงนะเป็นไปได้อย่าเอาออกกล้องค่ะถ้าสิกินข้าวให้นางกินผู้เดียวซะ
อืม
อืมบ่ต้องเอามาถ่ายคลิปนำดอกถ้าพี่เบิ่งแล้วพี่ยังหงุดหงิดเลย
อันนี้มันเป็น เอฟ ซี แต่ละช่องมันบ่คือกันเด้อพี่น้องของแม่หมอนก็แบบหนึ่งของนางอ้นใหญ่ก็แบบหนึ่งอ้นน้อยก็แบบหนึ่ง
แม่น สายยุอะนะ
ของเออนางมนก็แบบหนึ่งเด้อ
บ่แม่น เอฟ ซี ฮักแม่มอนเลยนะเขาเรียกสายยุอะนะ
อืม มันร้อยพ่อพันแม่ของผู้ข่อยก็พิมพ์มาบอกผู้ข่อยใน Messenger ว่าน้องมนอ่ะพี่เห็นลินลี่เห็นน้องคิงเขาไม่อยากเข้าเท่าไหร่นะหน้าเขาไม่ค่อยแบบโน่นนี่นั่นให้น้องมนถ่ายแต่กับบ่าวเพชรแต่ถ้าเกิดน้องคิงอยากกินก็ให้เขากินหลังไมค์ก็ได้
อืม
มันมีแต่ผู้ข่อยบ่ได้เอาเก็บมาบอกให้พี่น้องฟังให้พี่น้องเข้าใจบ่แล้วก็ที่หลักๆอย่าไปคิดว่าข่อยเอาลินลี่กับน้องมนเอามาเพื่อว่าเอามาสร้างประเด็นไปหยังคือว่าบางที่หลาน
ได้ล้านวิวมั้ง
เออบางที่หลานก็ว่าเออสาวมนเขาก็อยากอยู่ไทยเขาอยากเล่นนำสาวมนก่อนเออเหตุผล
มันไม่ได้อยากเล่นน้ำข่อยหรอก
เออหลายสิ่งหลายอย่างผู้ข่อยบ่อยากเว้ามันเป็นเรื่องในครอบครัวผู้ข่อย
มันอยากแล่นเซเว่น
เออมันอยากเล่นในเมืองไทยเป็นบางครั้งพี่น้องพี่น้องต้องเข้าใจนะบ่แม่นว่าผู้ข่อยว่าเอ้ยอันคิงมึงมาอยู่กูก่อนเพื่อให้กูถ่ายคลิปเอายอดวิวอิหยังกับมึงก่อนบ่มีเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีความคิดแบบนั้นบ่บังคับคนอย่าไปเข้าใจข่อยกับน้องมนต์แบบนั้นเออแต่ที่คิดแบบนั้นก็คือบ่คิดว่าเออข่อยเอาบ่าวข้อเอาหลานข้อข่อยมาคือบ่คิดว่าข่อยอยากเอาหลานข้อมาเฮ็ดคอนเทนต์เอามานั่นโน่นนี่นั่นมันบ่แม่นพี่น้องการพี่น้องกันทางสายเลือดบางที่สมมุติว่าน้องขิงเรามีปัญหาหยังในจิตใจแล้วเราบ่รู้เราอยากพักใจอยู่กับน้องมนต์ก่อนทั้งๆที่อาจสิบ่ได้ฮักผู้ข่อยดอกอันนี้เว้าตัวอย่างซื่อบ่ได้ว่าฮักบ่ฮักแต่ข่อยยกตัวอย่างนะว่าเขาอาจสิบ่ได้ฮักข่อยกับน้องมนต์ก็ได้แต่เขามีความจำเป็นที่เขาต้องอยู่อืมเขาอาจสิอยากอยู่ไปเพราะว่าเอออยู่สักพักหนึ่งจิตใจกูดีขึ้นกูค่อยอยากกลับลาวอ่าอันนี้อาจจะเป็นความคิดของหลานที่เฮาบ่รู้นำเพราะว่าอยู่ซื่อสิกลับกับสาวอ้นเว้าไปว่าสาวอ้นเจ้ากลับแล้วเด้อเฮาสิอยู่กับสาวมนต์ก่อนนี่เป็นเหตุผลของเขาเพราะว่าสาวมนต์ถามแล้วก็นั่งเล่นมือถือแล้วๆๆๆแล้วบ่ตอบแล้วบ่หยังถามปึ๊บแล้วอึ้งไปข่อยกับน้องมนต์ก็บ่จักสิเฮ็ดแนวใดขนาดให้แม่มอนมาถามแล้วก็อึ้งไปจนว่ามีคนบอกให้ฟังบ่ข่อยจังรู้ความจริงทุกสิ่งอย่างที่สาวมนต์บอกให้พี่น้องฟังว่านางคิงเราเป็นคนบ่โต้บ่เถียงน้องมนต์ดอกบอกสอนจั่งใดคือพี่น้องเห็นน่ะนั่งบ่ปากก็เออก็ดีอย่างหนึ่ง
บ่โต้บ่เถียงแต่ไม่ทำตาม
ไม่โต้ไม่เถียงแต่เขาไม่ทำตามคือไม่รู้จะพูดว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนก็ให้พี่น้องดูเองเพราะว่า
บางครั้งเฮาก็เบิ่งยังยากคือกันนั่นแหละคนคนนี้นะ
อืม อืม เพราะว่านางบ่โต้บ่เถียงบ่หยังแต่ว่านางแบบสมมุติว่าจั่งอั่นน้าสาวบอกว่าลิลลี่เอ้ยเจ้าสิไปหน้ามาหลังนี่ก็บอกน้าสาวแหน่เด้อขนาดเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่คันได้พออาทิตย์แม่นบ่แม่พอบ่ แล้วก็ไปอีกคือพี่น้องเห็นนั่นน่ะ อยู่กับเมีย
เช้าเว้าเรื่องมันนะ
อืมเอาซะเว้าแต่ข้อยตอบ เอฟ ซี นี่เพิ่นถามมา
แต่เขาสิด่าเจ้าอยู่เจ้าไปเว้ายังมากมายแท้ อยาก
เอา
ถ้าหยุดเห็นไหมเห็นว่าอีนะมันมาเว้าเมื่อวานนี่
อันนี้
อันมีคนบอกว่าหยุดพูดเรื่องลิลลี่ได้แล้วหยุดได้ยังไงถ้าหยุดก็ไม่มียอดนะสิ
อ้าวข้อยสิหยุดได้จังไดนี่คันข้อยหยุดนี่พิมพ์มาบางสองชั่วโมงนี่น่ะ
อืม
เออถามข้อยข้อยก็ตอบล่ะเจ้า
ข้าเว้ามัน
เอาใจไปไสบัดนี้
พามาหน้าหน่อยไปถึงเซเว่นนะมันเปิดหูเปิดตาลุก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 ละลุกละไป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 
อืม ถ้าพอนำพอสิไปนำ
อืม
ไปนำกัน
ไปแล้วกันกันลุก
เออเอาพี่น้องนี่ล่ะข้อยก็อยากเว้าให้พี่น้องฟังเด้อว่า ข้อยบ่ได้อยากเว้าดอกแต่เพิ่นถามข้อยเฮ็ดจั่งใดเพิ่นถามข้อยก็ต้องตอบเออ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ล่ะสิพาแม่กับลูกไปเซเว่นเด้อบัดนี้เด้อ เอาไว้พรไว้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกสิ่งอย่างสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสิ่งที่ผู้ข่อยเว้าไปเฮ็ดไปผู้ข่อยก็ฮักคือเก่าล่ะ ต่อไปในมือน้องมือหน้าในกระสายเลือดเดียวกัน
เอาเปลี่ยนเกงก่อน
ปรับตัวเปลี่ยนนิสัยให้แม่หมอนสอนไป
เอากลับมา
ได้ดีขึ้นเฮาก็เอ็นดูคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องสวัสดีครับ